ผู้ชายในวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปกว่าครึ่งหนึ่ง ต้องประสบกับปัญหาต่อมลูกหมากโต เมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้น ก็จะไปเบียดท่อปัสสาวะ ทำให้มีอาการอื่นๆแทรกซ้อนตามมา อาการของต่อมลูกหมากโตที่พบบ่อย หนึ่ง ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน สอง ปัสสาวะเล็ดไหลช้า สาม ไม่สุดไม่พุ่ง สี่ กระปริดกระปรอย ห้า ต้องยืนรอนาน ต้องเบ่ง หก กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ เข้าห้องน้ำบ่อย ต่อมลูกหมากโต มีสามระยะ ระยะหนึ่ง ไม่มีอาการ ระยะที่สอง ปัสสาวะบ่อยขึ้น ระยะที่สาม ปัสสาวะช้าลง
ในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งก็เรียกว่า five alpha reductase type มี type หนึ่ง type สองนะครับ type สองก็จะมาบล็อกทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยขยายตัวโตขึ้น เมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้น มันก็จะบีบทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้ ก็ทำให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหา มีการฉี่กระปิดกระปอย ปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น และจะเป็นโรคที่ทรมานมาก ถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทำอะไรเลย สุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เราทุกวันนี้เรามีสารสกัดจากสมุนไพรที่สามารถยับยั้งตัวนี้ได้ผลอย่างชัดเจนมากนะครับ สารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีน ซึ่งมีสกัดมาได้จากพืชหลายๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศ ฟักข้าว แตงโม ในสารของเราเนี่ยเรามีการสกัดสารไลโคปีน มาร่วมกับแร่ธาตุบางตัวเช่นซิงค์ วิตามินดี ช่วยทำให้ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันเล็กลงมาปกติ ปัสสาวะเราเนี่ยก็จะมากขึ้น แล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเราได้กินทานอาหารเสริมโทเมซิงของเราเข้าไป ภายเพียงแค่เพียงสามวันเท่านั้นนะครับ ต่อมลูกหมากของเราที่เริ่มเริ่มเริ่มฉี่ขัดๆเนี่ยเราก็จะฉี่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยสารสกัดสมุนไพรเราหลายๆตัวที่ผสมผสานกันจนกลายไปเป็นโทเมซิง แล้วตัวนี้ก็เป็นการันตี product อีกหนึ่ง product ครับ